ธีมหุ้นที่ฮอตฮิตที่สุดในรอบนี้นะครับหนีไม่พ้น megatrend โลกและ megatrend ไทยชื่อ Data Center แล้วก็ เอ ไอ Cloud วันที่ สี่ ที่ผ่านมานะครับคุณ jensen หวงนะครับที่เป็นประธานกรรมการบริหารของ NVIDIA มาเยือนเมืองไทย บริษัทนี้ไม่ใหญ่เลยฮะมูลค่าแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านบาทเองใหญ่มาก ก็เดินทางมาเมืองไทยนะครับมาแต่งตั้งทางบริษัทสยาม เอ ไอ นำโดยคุณซันรัตนพลวงศ์นภาจันทร์นะครับซึ่งทางสยาม เอ ไอ เนี่ยได้รับแต่งตั้งให้เป็น NVIDIA Cloud Partner หนึ่งเดียวของไทย เอาเป็นว่าใครก็ตามที่มาทำ Data Center ในไทย แล้วก็ เอ ไอ Cloud ที่ต้องการ plug in กับ NVIDIA ก็ต้องผ่านสยาม เอ ไอ ซึ่งสยาม เอ ไอ เองมาทำความร่วมมือกับทางกลุ่ม gulf แล้วก็ True แล้วก็ lts ในแง่ของความร่วมมือของ NVIDIA สยาม เอ ไอ gulf True อันนี้เพื่อทำให้เมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาขีดความสามารถในการประมวลผล เอ ไอ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อันนี้เจ๋งมาก ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของ megatrend ไทยในรอบนี้ ซึ่งนักลงทุนที่ต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะพลาด megatrend สำคัญในรอบนี้ จะว่าไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องใหม่ของคนไทยนะครับผมก็เลยอาสาที่จะทำคลิปให้ความรู้แนะนำนะครับชื่อรายการนะครับพญาเม่าเล่าหุ้น โดย อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับเป็นธีมของ Data Center and เอ ไอ Cloud ซึ่งคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ผมไปสัมภาษณ์สั้นๆนะครับคุณภัฎนะครับที่เป็น ceo ของ lts Light Up Total Solution ซึ่งทาง lts เนี่ยได้รับแต่งตั้งจากทางสยาม เอ ไอ อีกทีมาให้ดูแลใน part ของ Commissioning เดี๋ยวเราจะมาให้คุณภัฎอธิบายคร่าวๆให้เราฟังก่อนว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็สเกลมันประมาณไหน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง แล้ว อี พี สอง นะครับเดี๋ยวผมจะไปนำคลิปที่ผมสัมภาษณ์ทางคุณเกตนะครับดรณัฐนัยอนันตลัมพร ceo ของ iTel เป็นบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Data Center ว่ามันคืออะไร มีองค์ประกอบอะไร แล้วมันเจ๋งยังไงกับประเทศไทย อันนั้นคือ อี พี สอง ส่วน อี พี สาม นะครับก็จะไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอ ไอ Cloud มาประกอบกันกับ อี พี สอง นะครับ ซึ่งพอได้รับข้อมูล อี พี หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บเนี่ย ผมว่าเราก็จะมีภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้นะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่จะลงทุนนะครับ เราจะต้องมาศึกษาหาความรู้ความเข้าใจก่อนนะครับ เพื่อเลือกหุ้นให้ถูกตัวนะครับ ว่าเราจะลงทุนในตัวไหนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำให้ลงทุนนะครับ เป็นคลิปให้ความรู้ ส่วนบริษัทที่ผมพูดถึงนะครับ ก็มันเป็นแค่ part หนึ่งนะครับใน supply chain นะครับ valuation จะเป็นเท่าไหร่อะไรยังไง เราจะต้องเข้าใจลักษณะการทำงานของธุรกิจก่อน เราถึงจะไปประเมินราคาหุ้นที่เหมาะสมได้ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งผลีผามในการตัดสินใจลงทุน มาเรียนรู้ด้วยกันณตอนนี้นะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์คุณภัฎนะครับ ceo ของ lts เกี่ยวกับความร่วมมือกับสยาม เอ ไอ ได้เลยครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้ผมมางาน Company Visit นะครับแล้วก็ Presentation to Investor ของบริษัท lts ซึ่งล่าสุดได้มีความร่วมมือในการทำธุรกิจร่วมกันกับ siamai ซึ่งเป็นที่รู้กันนะครับว่า siamai เป็น partner สำคัญของทาง NVIDIA นะครับซึ่งเป็นข่าวใหญ่ในวันที่ผ่านมานะครับวันนี้ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณภัฎนะครับเป็น ceo
สวัสดีครับ
ของ lts นะครับ
ครับ
ซึ่งได้รับเลือกจากทาง siamai นะครับมาเป็น partner กันในการรับงาน Commissioning ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์สั้นๆก่อนให้นักลงทุนทุกท่านได้มีความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับว่าทาง lts เนี่ยที่รับงาน Commissioning มาจาก siamai เนี่ยลักษณะงานจะเป็นยังไงและสเกลขนาดไหนครับคุณภัฎครับเชิญเลยครับ
ครับ ก็งาน commissioning ที่เรารับมาเป็น ตัวของคลัสเตอร์แรกของ siamai นะครับ ก็มีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับ ในการที่จะจัดหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ติดตั้งแล้วก็ set up ระบบรักษาความปลอดภัยในพวกเกี่ยวกับเรื่อง security cyber security ต่างๆนะครับ ให้กับ data center ที่ siamai ไปเช่านะครับ
เบื้องต้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านอันนี้ในหนึ่ง
ประมาณ ร้อย ร้อยสิบห้าล้าน
ร้อยสิบห้าล้านในหนึ่งโปรเจกต์นะฮะ
ครับ ใช่ครับในในในโปรเจกต์แรกของเขา
ในโปรเจกต์แรกแล้วถ้ามองภาพรวมๆไปในอนาคตเนี่ยนะครับใน
ครับ ครับ
let's say สมมติสามปีข้างหน้าอ่ะหรือปีหน้าก่อนแล้วกัน
อืม ครับ
ปีหน้าก่อน
ครับ
อ่ามีความเป็นไปได้ว่าจะขยาย potential จากหนึ่งร้อยสิบห้าล้านไปเป็นสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ
ในงาน part เนี่ยครับ
ครับ ก็จริงๆ คือ siamai นะครับ หรือว่าใน Data Center สำหรับ เอ ไอ เนี่ย ก็มีแผนที่จะขยายในปีหน้าพอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็มองว่าปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้สักประมาณ สามถึงสี่ อย่างน้อย สามถึงสี่ ที่นะครับที่จะรับเพิ่มต่ออีกนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นสเกลที่อาจจะใหญ่กว่าปีนี้ด้วยครับ
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนี้ปีนี้หนึ่งร้อยสิบห้าปีหน้าสามที่และใหญ่ขึ้นก็ประมาณสักห้าหกร้อยล้านเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
ครับ
ก็นั้นคือปีหน้า
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละปีก็จะยังไงฮะนิ่งไปหรือว่าจะจะโตโตขึ้น
ครับ เออแต่ละปีเนี่ยถ้าเกิดดูตาม projection ของความต้องการในเรื่องของ จี พี ยู นะครับมันมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าว่าก็จะต้องโตไปตามตลาดด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะ
อ๋อ โอ้
siamai นะครับคือ
ครับผม
เราก็ทำให้กับ จี พี ยู คือ Data Center ที่เป็น จี พี ยู นะครับเราสามารถรับได้ทุกเจ้าอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
ครับ ครับ
โอเคนี้ เพื่อให้ นักลงทุนเขามีความเข้าใจมากขึ้น
ครับ
siamai เนี่ยเขาก็จะรับเป็น partner กับในการทำ Data Center ที่เป็นเป็น เอ ไอ Cloud ถูกไหม
ครับใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้า Data Center ที่ไม่ใช่ เอ ไอ Cloud ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าน siamai อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหม
Data Center คือคือเขาเน้นตรงที่มันเป็นตัว NVIDIA นะครับเป็น NVIDIA Cloud Partner นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น
อ่าฮะ ครับผม
สินค้าของ NVIDIA นะครับตอนนี้ก็ยังเป็น siamai เจ้าเจ้าเดียวของเมืองไทยที่เป็น partner กับ
เจ้าเดียวเลย
NVIDIA อยู่
ครับผมเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าสเปคมาเป็น
ใช่ครับ
NVIDIA ก็ต้องผ่านสยาม
ครับ
เอ ไอ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สยามเอ
ครับ
ไอ พอรับงานมาปุ๊บ
ครับ
ก็จะมี lts เป็นหนึ่งใน partner
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเครบกวนคุณภัฎพอจะขยายความหน่อยได้ไหมฮะว่าคำว่า commissioning เนี่ย
ครับ
ที่เรารับงานมาจากทางสยาม เอ ไอ เนี่ย
ครับ
ลักษณะงานมันประมาณไหนครับเพราะว่าผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่ของคนไทยนะ
ครับ เออเข้าใจครับก็จริงๆ commissioning นะครับสำหรับ part เรานะครับเราก็เป็นการที่จะ
ครับ
set up นะครับในการ survey site survey ให้กับลูกค้าด้วยดูว่าต้องเอ่อเกี่ยวกับออกการออกแบบการติดตั้งนะครับทั้งสายเคเบิลเองหรือว่าการที่จะวางตัว rack เองนะครับในการที่จะเอาตัว จี พี ยู server ไปตั้งใน data center เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็
อืม
sourcing สินค้าให้
ครับ
นะครับสินค้าที่ทางลูกค้าไม่ได้ซื้อตรงเองเนี่ยก็ก็จะเป็นทางเราเนี่ยช่วยจัดการให้ช่วยเลือกให้ช่วยนำเสนอให้
ครับผม
แล้วก็ติดตั้งให้ในการเดินสายเคเบิลต่างๆนะครับในการที่จะทำตามดีไซน์ที่เราวางเอาไว้นะครับให้มันถูกต้องเพราะว่า
อืม อ๋อ ครับผม
Data Center สำหรับ เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากนะครับสายต้องใช้เยอะกว่า Data Center ปกติเยอะมากๆแล้วก็มีความละเอียดอ่อนในการทำงานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องการคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะครับซึ่งเราก็มีทีมงานที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นกับลูกค้าเราได้ครับ
ครับ อืม ครับผมอืมดูแล้วสเกลมันค่อนข้างใหญ่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
และเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยด้วย
ใช่ครับก็ยังเป็นเรื่องใหม่
อ่าอย่างนี้ดีไหมครับคุณภัฎครับ
ครับ
ถ้าเอ่อผมว่าคนไทยตอนเนี้ยอยากจะรู้เรื่องนี้มาก
ครับครับ
นะครับเพราะตอนเนี้ยหุ้นที่พวกเราติดตามอ่ะก็จะเป็นที่รู้กัน
ครับ
Gulf Intouch Advance นะหลักๆทีเนี้ยก็เป็นเรื่องใหม่แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหมีสยาม
อืม
เอ ไอ เป็นจิ๊กซอว์เข้ามาอีกคนแล้ว
ครับ
พอสยาม เอ ไอ ก็มี lts ขึ้นมาเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวนึงละ
ครับ
ทีนี้ผมว่านักลงทุนยังมองภาพไม่ออกหรอก
อืม
ลึกๆว่า exactly เป็นยังไง
ครับ ครับ
อย่างนี้ผมอาจจะรบกวนคุณภัฎในอนาคตได้ไหมฮะว่าเป็นคุณภัฎเองหรือจะ
ได้ครับ ครับ
ส่งคนที่เป็นตัวแทนด้านนี้ของ lts อ่ะรบกวนมาให้ความรู้กับนักลงทุนเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
แต่สไตล์ผมนี่เจาะลึกนะ <laughs> อาจจะสักสองชั่วโมงไหวไหม
เข้าใจครับเดี๋ยวอาจจะต้องเดี๋ยวเตรียมตัวทำการบ้านมาให้พร้อมครับแล้วเดี๋ยวจะจะแจ้งอีกรอบหนึ่งครับว่าจะเป็นเป็นทางใครมาบ้างครับ
อ่า อ่า ได้ครับผม
ได้ครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาร่วมทำการบ้านให้นะเจาะลึกๆให้นะครับสไตล์
ได้เลยครับ
เอพิสุทธิ์ อ่า ไว ไว Investor นะครับเราจะไม่ทำผิวๆนะครับเจาะลึกเอาไปสองชั่วโมงอ่ะเอาให้รู้ให้ได้งั้นวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณภัฎครับ
นะครับยินดีครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ